สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่าน และขอสวัสดีปีใหม่ 2564 แด่ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เงินดีงานปังตลอดทั้งปีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนดีของชาวราศีเมษ เงินดีงานเด่นเลยค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากช่อง Saruta Payakorn ด้วยนะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม การทำนายดวงเป็นเพียงเพื่อทำนายภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้นนะคะ เราฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขออย่าได้หลงเชื่องมงายกัน อย่าให้ดวงมาเหนือชีวิตเรานะคะ ดวงดีไม่ดียังไงเราก็ยังต้องลงมือทำ มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีเมษเดือนมกราคมนี้นะคะ ดวงการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าคือเด่นมาก เพราะมันจะเกี่ยวเนื่องมาจากงานที่ชาวราศีเมษทำ จะหาเงินเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ เงินก็ได้มาเป็นก้อนใหญ่เรียกได้ว่าเงินสะพัดเลยค่ะ งานมาเงินก็เข้ามาตามนะคะ แต่ยังไงชาวราศีเมษก็ยังมีดาวพระราหูเข้ามาต้องมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไป เงินก็จะหมดไปกับพวกบ้านแล้วก็รถนะคะ เงินกว่าจะหามาได้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าคุ้มค่านะคะ มาดูการงานของชาวราศีเมษนะคะ มกราคมนี้ การงานเดือนนี้ต้องลุยอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แล้วจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา ใครคิดหางานใหม่อยู่ ก็จะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม เดือนนี้มีเกณฑ์การลงทุนเพิ่มนะคะ กับบุคคลหน้าใหม่ๆ แล้วก็เราจะได้เจอเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆ บอกได้เลยว่าดี มีผู้ใหญ่สนับสนุนคอยให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าการลงทุนนี้นะคะ ก็ควรมีการวางแผนดีๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ต้องระยะยาวเลยนะคะ ถึงจะเห็นผลสำเร็จ มันจะต้องมีอุปสรรค เหนื่อย งานนี้มันก็ค่อนข้างจะหนักมาก แต่บอกได้เลยว่าท้ายสุดประสบผลสำเร็จแน่นอน ชาวราศีเมษนะคะ ส่วนใหญ่ทำอะไรแล้วมักจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มักจะทำอะไรเนี่ยก็คือไม่ค่อยย่อท้อ ใครที่ค้าขายอยู่แล้วนะคะ ดวงงานปีเดือนนี้นะคะ บอกได้เลยออเดอร์จะเข้ามาเยอะเลยนะคะ ใครที่มีงานฟรีแลนซ์ก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ เรียกได้ว่าดวงการงานของชาวราศีเมษปังมากเลยค่ะ มาดูด้านความรักของชาวราศีเมษ คนโสดก็จะเคยเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่ว่ายังไงก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็อาจจะเจ็บช้ำใจไปอีก ส่วนคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนี่อาจจะดูเหินห่างกันบ้างนะคะ อาจจะเป็นเพราะเรารักกันมานานนะคะ อาจจะเฉยชา แต่พอครึ่งหลังไปนะคะ ก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม หวานชื่นเหมือนเดิมนะคะ มาดูโชคลาภชาวราศีเมษนะคะ เดือนมกราคมนี้นะคะ โชคลาภมีบ้างนะคะที่ได้มาแบบฟุกๆ แต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรนะคะ เพราะว่า แล้วแต่บางท่านที่อาจจะมีโชคดีมาก แต่ว่าถ้าบางท่านก็อาจจะมีโชคมาจากหน้าที่การงานนะคะ แต่อย่าไปคาดหวังมากนะคะ เพราะว่าดาวเรื่องโชคลาภเนี่ยไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก ข้อควรระวังของชาวราศีเมษเดือนมกราคมนี้ ก็มีปัญหาระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็ระวังพวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือที่ห่วงก็คือต้องระวังพวกเรื่องสุขภาพตัวเองนะคะ จะ ใครที่จะเจ็บป่วยเนี่ย พอเจ็บป่วยเนี่ยก็จะเป็นนานมากเลยนะคะ กว่าจะหาย ในการทำนายดวงเป็นเพียงการทำนายภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดวงดีมากน้อยต้องขึ้นอยู่กับดาวจรของแต่ละท่านด้วยนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ